แนะนำตัว
แล้วผมยอดขุนศึกพยัคฆ์คำพันธ์ครับ
เป็นไงวันนี้พิกัดเท่าไหร่
พิกัดร้อยสามสิบสองครับ
ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสิบสามครับ
เวทไหนแน่ของเราที่ดีที่สุดอะ
ก็สามสองสามสามครับ
อย่างนี้ก็ไม่ต้องคุมมาเลยครับสองคุมไหม
คุมครับ
สักสามสี่โลน่าจะมีนะซ้อมอยู่กับพี่ไก่นะกี่วันนะ
ครับ ครับ สองอาทิตย์กว่าๆครับ
สองอาทิตย์เราเป็นมวยมวยเข่าหรือมวย
เมื่อเข่าครับ
วันนี้เจอกับ
เจอกับ อัตพลครับ
เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอเมื่อเช้ารูปร่างเนื้อตัวเราน่าจะลอยกว่าเขาหน่อยนะเราสูงเท่าไหร่
ลอยกว่าครับ ร้อยแปดสิบครับ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่
หกสิบสามหกสิบสี่ครับ
ผลงานสามไฟเป็นไงบ้างผลงานเรา
ชนะสองแพ้หนึ่งครับ
ชนะสองแพ้หนึ่ง
ครับ
ล่าสุดนี้เขาชกร้อย
ไปสามสามครับ
ขยายอันนี้โหลดลงมานิดนึง
ครับ
ชกมวยมาถึงร้อยไหมนี่
ไม่ถึงครับ
สักหกสิบมีไหม
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงเหรอเท่าไหร่ได้เอา
ครับ สามสิบสี่สิบครับ
โอ้ชกถือว่าชกมาน้อยนะอ่ะเป็นคนจากจังหวัด
ครับ ชุมพรครับ
อ่ะคว้าไปครับตัวประเทศชุมพรเชียร์นะวันนี้
ฝากเชิญชวนชาวภาคใต้ชาวชุมพรทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมทำเต็มที่ครับ
โอเคจบดีครับ ชกน้อยยัง เอาในลำตัว
สวัสดีครับผมอรรถพล สอพิพธาตุครับ
อ่ะเราวันนี้สีเสื้ออะไร
สอพิพธาตุครับ
เมื่อก่อนนายโชคบางแสงใช่ไหม
ครับ
แล้วตอนนี้ซ้อมอยู่ที่ไหน
ซ้อมอยู่ที่จังหวัดน่านเลยครับ
น่านนะพี่ค่ายอยู่แถวไหนน่านเนี่ย
ครับ ค่ายอยู่แถววัดพระธาตุแช่แห้งครับ
อ่ะใกล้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 บ้านผมนะ
ครับ
เอาเป็นไงซ้อมมากี่วันรอบนี้
ซ้อมมาเดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งเราเป็นมวยฝีมือหรือมวยเข่าหรือมวยไง
มวยเข่าครับ
เคยเจอกับไอ้ยอดขุนศึกไหม
ไม่เคยครับ
เห็นคลิปก็ไหม
เห็นครับ
เขาเป็นไงเขามีอะไรบ้างที่เห็นน่ะ
มีฝีมือมีเข่าครับ
ยาวกว่าเราหน่อยไหมเขาน่าจะยาวกว่านะเราสูงเท่าไหร่
ครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
หกสิบสามกว่าครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบแปดปีครับ
ชกมวยมาถึงร้อยไหม
ไม่ถึงครับ
ตั้งกี่สิบได้
ห้าสิบหกสิบครับ
ห้าสิบหกสิบถึงว่าชกน้อยนะชกเมืองกรุงกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ครับ ครั้งนี้ครั้งที่สี่ครับ
ครั้งที่สี่นะชินมาที่นี่หลายครั้งแล้วนะ
ครับ
ผลงานล่าสุดเป็นไงผลงาน
แพ้ครับ
แพ้ที่ไหนที่
ราชดำเนิน
รับในวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสิบสองร้อยสามสี่ครับ
วันนี้ร้อยสามสาม
ร้อยสามสองครับ
เอาโหลดลงมาหน่อย
ครับ
อันไหนดีกว่าสองสองสามสี่เนี่ย
อันนี้ดีกว่าครับ
อันนี้ก็คือคุ้มไหมคุ้มไหมคุ้มน้ำหนักไหม
คุ้มครับ
สักสี่ห้าโลได้ไหม
ได้ครับ
ประมาณนี้นะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ครับ จังหวัดน่านครับ
จังหวัดน่านเลยนะเอาฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยน่าน
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โอเค